สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศในช่วงวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับสำหรับช่วงนี้ต้องเรียกว่ายังไม่เริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการครับตอนนี้ลมหนาวเริ่มที่จะถอยกลับนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามรสุมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเอาความหนาวมาเนี่ยเริ่มที่จะถอยร่นนะครับก็คือถอยร่นกลับไปนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยนี่มีความแปรปรวนสูงนะครับมีทั้งลมตะวันออกแล้วก็บางส่วนก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับในขณะเดียวกันบางส่วนก็เป็นลมเหนือทำให้ช่วงนี้ยังไม่เริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับนั่นหมายความว่าลมหนาวถอยนะครับในขณะที่ฝนก็เริ่มที่จะกลับมาตกเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงไม่ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการในช่วงปี ปลายในช่วงปี 2566 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คนะครับมีหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองครับเนื่องจากว่าลมหนาวหรือว่าอากาศมวลอากาศแห้งเนี่ยเริ่มที่จะถอยตัวกลับไปทำให้ฝนเริ่มที่จะกลับมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศหลายจังหวัดเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโมเดลการเกิดฝนในช่วงวันนี้ก่อนนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ก็หลายพื้นที่ก็จะยังคงมีฝนนะครับนี่นะครับตั้งแต่บ่ายช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนี่ยหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวเชียงใหม่แถวเชียงรายแถวพะเยาแถวน่านนะครับแถวอุตรดิตถ์นะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับส่วนภาคอีสานก็จะเน้นทางด้านโซนอีสานตอนล่างนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ยังคงตกอยู่นะครับแถวสุรินทร์นครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับในส่วนของภาคตะวันออกก็ยังคงเป็นโซนทางด้านจันทบุรีตราดระยองนะครับชลบุรีนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะเมื่อคืนนี้ฝนก็ถล่มหนักหลายพื้นที่ในโซนของกรุงเทพนะครับในส่วนของภาคใต้วันนี้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ เพชรบุรีลงมานะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงสงขลานะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ในช่วง บ่ายถึงค่ำนะครับวันนี้โดยเฉพาะฝนจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับนี่นะครับพอช่วงบ่าย2ก็จะมีการกระจายตัวได้ดีนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะว่าโซนนี้ โซนทางด้านแถวตอนบนของภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงราย แม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดตากนะครับจังหวัดกำแพงเพชรลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับโซนนี้เพชรบูรณ์ยังมีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันในโซนทางด้านอีสานก็เน้นอีสานตอนล่างนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกเกือบทั้งภาคมีโอกาสเกิดฝนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงบ่ายวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับภาคใต้เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะในโซนนี้นะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับรวมทั้งระนอง ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ เช่นเดียวกับสงขลาแล้วก็ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับนี่คือประมาณบ่าย 2นะครับท่านผู้ชมก็เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ พอช่วงเย็นครับการกระจายตัวของฝนก็จะมากขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตช่วงบ่ายครั้งหนึ่งครับ การกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะเยอะขึ้นนี่นะครับจะเห็นนะครับว่าในโซนภาคเหนือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้หลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านนี้นะครับเริ่มที่จะไล่ลงมาถึงอุตรดิตถ์ถึงพิษณุโลกนะครับถึงภาคเหนือตอนล่างครับ เชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับมีโอกาสจะเกิดฝนจังหวัดตากนะครับภาคกลางด้านนี้ก็จะเป็นทองผาภูมิแถวกาญจนบุรีนะครับราชบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีนะครับ ราชบุรีแล้วก็ภาคตะวันออกเกือบทั้งภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับส่วนอีสานก็เป็นสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาแล้วก็ทางด้านอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ชัยภูมินะครับทางด้านตะวันตกของทางด้านภาคอีสานก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในโซนทางด้านภาคใต้ก็จะเป็นนะครับตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมานะครับระนองชุมพรพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชในช่วงหัวค่ำนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับเช่นเดียวกับสงขลานะครับหาดใหญ่นะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับถือว่าเมื่อหนาวถอยนะครับฝนก็เริ่มที่จะกลับมานะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูช่วงหัวค่ำนะครับหัวค่ำการกระจายตัวของฝนก็มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือภาคอีสานก็เน้นตอนล่างแล้วก็ภาคกลางนะครับมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนมากขึ้นในโซนภาคกลางนะฝนเริ่มที่จะกลับมามากขึ้น ในส่วนของภาคใต้ก็เป็นในโซนของนครศรีธรรมราชลงมานะท่านผู้ชมนครศรีธรรมราชแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแถวนครศรีธรรมราชตรังสตูลหาดใหญ่สงขลานะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับในช่วงวันนี้นะครับถือว่าหนาวถอยฝนกลับมานะครับพอช่วงค่ำๆก็ ฝนก็เริ่มที่จะ หายไปนะครับก็นี้นะครับก็ยังมีโอกาสเกิดแช่อยู่แถวนครราชสีมาพิษณุโลกแถวเชียงใหม่แถวเชียงรายนะครับแถวแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับแล้วก็ในโซนภาคใต้ค่ำๆนะครับ ในช่วงคืนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในแถวโซนตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมานครศรีธรรมราชตรังสตูลสงขลานะครับ ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับแล้วก็ระนองนะครับยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้จังหวัดตากนะครับจังหวัด กาญจนบุรีแล้วก็ทางด้านราชบุรีนะครับยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับนี่คือภาพรวมของฝนวันนี้นะครับเดี๋ยวดูแนวโน้มของ ลักษณะการกระจายตัวในลักษณะรูปแบบของฝนฟ้าคะนองนะครับ ดูโมเดลนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายนะครับ จะเห็นว่ามีการกระจายตัวของฝนพอสมควรนะครับในช่วงวันนี้นะครับ ก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกหนักได้โดยเฉพาะโซนภาคเหนือฝนจะกลับมานะครับ อีสานตอนล่างแล้วก็ภาคกลางรวมทั้งตะวันออก แล้วก็ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ยังคงมีฝนมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกเยอะอยู่นะครับนี่นะครับดูจากโมเดลลักษณะการกระจายตัวของฝนนะครับ จะเห็นว่าฝนมีการกระจายตัวได้ดีในหลายพื้นที่นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักเดี๋ยวช่วงเที่ยงจะพามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับอัปเดตเป็นข้อมูลเรียลไทม์ว่า ตรงไหนที่มีในส่วนของฝนถล่มหนักบ้างนะครับ ก็จะได้เป็นข้อมูลในการอัปเดตในส่วนของปริมาณฝนที่ตกในช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่กลับมาหลังจากที่หนาวถอยไปนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของลักษณะสภาพแผนที่อากาศพื้นผิวนะครับ ก็จะเห็นนะว่าตอนนี้ หย่อมความมวลอากาศเย็นหรือว่าความกดอากาศสูงเริ่มที่จะถอยร่นไปนะครับ ตัวที่เข้ามาปกคลุมก็จะกลายเป็นในส่วนของ หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ พอหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมก็จะเป็นอากาศร้อนชื้นนะครับท่านผู้ชมเป็นอากาศร้อนชื้น แล้วก็ส่งผลทำให้ เกิดฝนตกในหลายพื้นที่นี่นะครับ โดยเฉพาะทางบ้านภาคใต้นะครับที่มีลมตะวันออกที่พัดเอาความชื้นมาจากทะเลจีนใต้แล้วก็ทางด้านฝั่งอ่าวไทยนะครับ ก็ส่งผลทำให้ในโซนภาคใต้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วงวันนี้นะครับ โดยเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ฝนจะเริ่มกลับมาบ่ายถึงค่ำแล้วก็ ดึกๆก็ยังคงมีโอกาสที่จะตกนะครับ ในขณะที่นู่นนะครับ อากาศมวลอากาศเย็นถอยร่นไปนะครับทำให้ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงไม่ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการในปีนี้นะครับ ปีนี้ฤดูหนาวถือว่ามาค่อนข้างจะช้า ถือว่าช้ามากพอสมควรนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของการพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงนี้ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปวันนี้นะครับ ภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้านะครับ มีหมอกในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ เน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับ 1 แม่ฮ่องสอน 2 เชียงใหม่ 3 เชียงราย 4 พะเยา 5 น่าน 6 ลำปาง แล้วก็ 7 จังหวัดตากนะครับ ภาคเหนือ 10% ของพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ฝนเริ่มกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนเช้ามีหมอกนะครับ ท่านที่สัญจรผ่านในช่วงตอนเช้า โดยเฉพาะภาคอีสานกับภาคเหนือระวังในส่วนของ หมอกที่ปกคลุมนะครับทำให้มองไม่เห็นทางเพราะฉะนั้นการขับรถต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีหมอกบางในตอนเช้าฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับเน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับก็เป็นโซนในด้านภาคอีสานตอนล่างนะครับอุณหภูมินะภาคเหนือต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางนะครับวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับเน้นจังหวัดต่อไปนี้กาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะครับในโซนภาคกลาง 10% ของพื้นที่อุณหภูมินะครับต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกนะครับฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับฝนเยอะนะครับฝนเริ่มกลับมาเยอะเน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเริ่มกลับมาเพิ่มมากขึ้นนะครับฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสนะครับ ไปดูในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนเยอะนะครับ เน้นจังหวัดต่อไปนี้พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับในส่วนของภาคใต้นะครับ 60% ของพื้นที่ฝั่งอันดามัน อุณหภูมินะครับต่ำสุด 23 องศาถึง 26 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสนะครับ คลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณนี้มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับในส่วนภาคใต้นะครับฝั่งอันดามันภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือว่าฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับเน้นจังหวัดต่อไปนี้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับก็เป็นในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ